สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะของแอดนะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 นะคะ ตัวเด่นที่แอดได้ไปนะคะ งวดเมื่อกี้เขาเข้า 0660 ตัวเจาะของแอดนะคะ วิ่งรูด 6 กับ 1 นะคะ งวดเมื่อกี้ถ้าใครวิ่งรูดก็จะได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ 6 กับ 1งวดนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ตัวเด่นที่แอดให้ก็จะมี 247 162 นะคะ 247 162 งวดนี้ แอดให้วิ่งรูด 6 กับ 1 เหมือนเดิมนะคะ 6 กับ 1 เหมือนเดิม หรือแต่บางครั้งแอดก็อยากวิ่งรูด 7 กับ 2 เหมือนกันนะคะ ก็เลยทุกคนก็ลองดูนะคะ ส่วน ที่แอดจับวินในตารางนะคะ ก็จะมี 7227 4114 5225 4224 7 7117 นะคะ 4774 นะคะ ทีนี้แอดมากัน 8338 แล้วก็ 5885 แล้วก็ 3553 นะคะ แต่แอดก็ ไม่มั่นใจว่าเขาจะมาหรือเปล่างวดนี้นะคะ ส่วนเลขดับนะคะ เลขดับที่เน้นๆก็คือจะมี 12 นะคะ 12 นี่เลขดับนะคะ ทุกคน แอดมั่นใจ 100% ว่าไม่มานะคะ ส่วน เลขดับรองก็ประมาณนี้นะคะ อาจจะมาหรือไม่มาก็ได้ แต่ว่าแอดให้ไปเผื่อ เป็นทางเลือกนะคะ จะได้ไม่เผื่อใคร จะเล่นแล้วก็มีทางเลือกที่ตัดออกได้นะคะ แต่ว่าที่เน้นๆก็คือ 12 นะคะ เลขดับนะคะ เลขเบิ้ลก็จะมา 22 33 นะคะ ทุกคน 22 33ย้ำนะคะ ทุกคนย้ำ เลขเด่นนะคะ 247 162 นะคะ วิ่งรูด 6 กับ 1 นะคะ แอดจะมี 2 ตัวเลือกก็คือ วิ่งรูดนะคะ 6 กับ 1 แล้วก็ บางครั้งก็ว่าจะเอา 7 กับ 2 นะคะ แต่ว่าตัวเจาะของแอดก็จะมีประมาณนี้นะคะ ตัวเจาะก็ 7227 4114 7117 นะคะ หรือทุกคนจะเอา 4224 ใส่ก็ได้นะคะ มือจะเปื้อนๆหน่อยนะคะทุกคน วันนี้ทำทั้งวัน โอเคค่ะ รัฐบาลไทยก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน ยังไงก็เล่นอย่างมีสตินะคะ มีหลายหวยหลายหุ้น รัฐบาลไทยถ้าเล่นยากทุกคนก็ไปเล่นอย่างอื่นนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคนโชคดีกันทุกคนนะคะ ร่ำร่ำรวยรวย ถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกหวยทุกหุ้นทุกรอบเด้อ ไปแล้วจ้า